อัปเดตข่าวบอลตลอดเวลา สถิติมากมายรวบรวมไว้ในที่เดียว พร้อมเกมจัดทีมแฟนตาซีชิงเงินแสนบาททุกสัปดาห์ที่แอปขอบสนามจีจีโหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง iOS และ Android หรือบน พี ซี วันนี้คุณเองสามารถเป็นเจ้าของเงินแสนได้แล้วเจอกันนะครับ
สวัสดีคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเกมเองโคตรเป้ง XI ครับผมกลับมาในรอบเดือน สอง เดือนเลยก็ว่าได้นะครับ หลังจากเปิดฤดูกาลไปเนี่ยเราก็ไม่ได้ทำ XI กันเลยครับ แต่ว่าในเมื่อฟุตบอลทีมชาติกำลังลงแข่งขัน ฟุตบอลสโมสรได้พักเนี่ยเราก็อยากจะหยิบประเด็นบางประเด็นครับที่เป็นกระแสอยู่ในโซเชียลมีเดียในโลกกีฬาตอนนี้นะครับนั่นคือเรื่องราวของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ครับที่ตอนนี้เนี่ยนะครับหลังจากนักฟุตบอลกลับมาลงแข่งขันเรียกว่าติดกันรัวๆระนาวระนาวแทบจะทุกลีกใหญ่เลยก็ว่าได้นะครับและ XI ของเราครั้งนี้ครับกับ สิบเอ็ด ผู้เล่นที่เคยติดโควิด สิบเก้า ครับว่ากันว่านี่คือโคตรทีมแห่งยุคอีกหนึ่งทีมเลยนะครับถ้าเกิดว่าพวกเขาได้รวมตัวมาอยู่ด้วยกันแต่ว่าสถานการณ์ที่ทำให้พวกเขามารวมกันเนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับนั่นก็คือเรื่องของการติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นั่นเองนะครับอย่างไรก็ตามนะครับก็ตอนนี้เนี่ยพวกเขาหลายคนก็หายจากอาการเหล่านั้นแล้วจริงๆมีมากกว่า สิบเอ็ด คนนะครับแต่นี่เป็นเพียงแค่ สิบเอ็ด คนที่ทีมงานและผมเลือกมานะครับเริ่มมาที่ตำแหน่งแรกเลยนะครับผู้จัดการทีมครับ สิบเอ็ด คนแล้วเนี่ยแถมอีกหนึ่งคนเลยแล้วกันระบบการเล่นบอกก่อนนะครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้จัดการทีมทุกคนรู้อยู่แล้วว่าต้องเป็นเขาคนนี้ครับมิเกลอาร์เตต้าครับอาร์เตต้าเป็นคนแรกๆของวงการฟุตบอลอังกฤษเลยก็ว่าได้นะครับที่ติดโควิด สิบเก้า ครับถ้าใครจำกันได้อาร์เตต้าถูกตรวจพบว่ามีเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อยู่ในร่างกายเนี่ยเมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคมก็ต้องบอกว่าโชคดีหน่อยนะครับที่เป็นอาร์เตต้าเพราะว่า เจ้าตัวเนี่ยก็อายุอานามเพียงแค่ สามสิบแปด ปีเท่านั้นแล้วก็เรียกว่ายังหนุ่มยังแน่นร่างกายยังฟิตอยู่นะครับตอนนั้นเนี่ยสโมสรอาร์เซนอลก็ออกมาแถลงการนะครับยืนยันว่าสนามซ้อมลอนดอนโคสนีของเราต้องปิดลงหลังมิเกลอาร์เตต้าได้รับผลตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า เป็นบวกก็เป็นคนแรกๆเลยซึ่งอาร์เตต้าเนี่ยใช้เวลากักตัวรักษาตัวแล้วก็ฟื้นฟูเนี่ยราวๆ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ครับก่อนที่เจ้าตัวจะออกมาเผยว่ารู้สึกหายดีเป็นปลิดทิ้งแล้วแล้วก็พอตรวจเนี่ยก็ปรากฏว่าผ่านเรียบร้อยในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมแล้วก็กลับมาคุมทีมอาร์เซนอลได้ตามเดิมนะครับอ่ะไปต่อกันที่ตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับอันเดรโอนาน่าจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับผู้รักษาประตูต้องบอกว่าในบรรดาผู้รักษาประตูระดับท็อปเนี่ยแทบที่จะไม่มีใครที่มีข่าวติดโควิดสักเท่าไหร่นะครับอาจจะเป็นเพราะว่าด้วยตำแหน่งการเล่นที่มันไม่ต้องสัมผัสกับคนอื่นหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ที่แน่ๆครับผู้รักษาประตูของอาแจ็กซ์เป็นคนที่หนีไม่พ้นโควิด สิบเก้า ครับเพราะว่าอันเดรโอนาน่าเป็นหนึ่งในนักเตะอาแจ็กซ์ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ไปในช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาก็ สาม พฤศจิกายนนะตอนนั้นเนี่ยต้องบอกว่าอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเนี่ยถูกตรวจพบว่ามีนักเตะติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยรวมๆกันแล้วเนี่ยก็เกือบเกือบจะ สิบเอ็ด คนเลยนะครับซึ่งก็หลังจากที่ พักฟื้นร่างกายตอนนี้สามารถลงเฝ้าเสาให้กับอาแจ็กซ์ได้ตามเดิมแล้วนะครับคือต้องบอกก่อนนะว่ามันมันมันยังมีคนอื่นๆแต่ว่าเราเลือกมาให้มันเป็นทีมที่มันแบบดูดีที่สุดอะบอกบอกอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวคนบอกว่าเฮ้ยแล้วคนนั้นล่ะคนนี้ล่ะก็คืออันนี้คือในในมุมมองของเกมเองนะครับอ่ะต่อนะครับไปที่ตำแหน่งแบ็กซ้ายครับคนนี้รายล่าสุดเลยครับติดซะสองรอบเลยนะฮะอเล็กซ์เตเลสจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองครับแบ็กซ้ายป้ายแดงของแมนยูไนเต็ดอย่างอเล็กซ์เตเลสเนี่ยเป็นอีกคนหนึ่งที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับโดยในครั้งแรกนะครับเตเลสเนี่ยเคยติดโควิดมาก่อนในช่วงเดือนตุลาคมช่วงปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมาแล้วก็หายแต่ปรากฏว่ากลับมาทำให้แฟนบอลปีศาจแดงรู้สึกแหยงๆกันอีกครั้งหลังจากที่พักเบรกทีมชาติไปครับเตเลสก็ไปเข้าแคมป์ฝึกซ้อมกับทีมชาติบราซิลก็มีข่าวมาว่าผลตรวจโควิด สิบเก้า ของเตเลสเป็นบวกแต่ว่าล่าสุดนะครับมีการอัปเดตแถลงการยืนยันจากสมาคมฟุตบอลบราซิลแล้วนะครับว่าผลตรวจโควิด สิบเก้า ของเตเลสเป็นลบและจะสามารถเดินทางไปกับทีมชาติบราซิลเพื่อสู้ศึกที่จะเจอกับทีมต่างๆได้แน่นอนซึ่งล่าสุดเนี่ยคือมีส่วนร่วมทีมชาติบราซิลนิดน้อยมากอะได้ลงเป็นตัวสำรองอะไรแบบนี้แต่ว่าต้องไปทนเสี่ยงว่าจะเป็นโควิดไหมซึ่งแบบก็คงไม่คุ้มเท่าไหร่นะครับแต่ว่านี่ก็คือแบ็กซ้ายที่เราเลือกเข้าสู่ทีมโควิด สิบเก้า XI ครับคู่เซนเตอร์แบ็กเนี่ยครับจริงๆอาจจะมีหลายๆคนแต่ว่าอันนี้ก็โดดเด่นที่สุดอีกหนึ่งคนนะครับจากกัลโช่เซเรียอาอิตาลีอิตาลีเป็นประเทศที่มีการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า รุนแรงมากๆนะครับแล้วเขาคนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นรายแรกๆเลยที่มีการประกาศออกมาว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับนั่นคือดานิเอเล่ รูกานีนั่นเองครับลูกานีเป็นอีกหนึ่งแข้งที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในช่วงต้นปีที่ผ่านมาตอนนั้นเนี่ยเขาอยู่กับยูเวนตุสนะครับประมาณ สิบเอ็ด มีนาคมช่วงเวลาที่รูกานีได้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า หลังจากนั้นเนี่ยเจ้าตัวก็กักตัวแล้วก็รับการรักษาจนในที่สุดเนี่ยยูเวนตุสก็ออกแถลงการยืนยันว่ารูกานีเนี่ยหายจากโควิด สิบเก้า ที่เรียบร้อยในวันที่ สิบห้า เมษายนรักษาอยู่ประมาณเกือบเดือนเลยครับเกือบเดือนเลยไปต่อนะครับเซนเตอร์อีกหนึ่งคนคนนี้ก็น่าสนใจครับเป็น free agent อยู่นะตอนนี้นะครับเอเซเคียลการายการายเนี่ยเป็นอดีตกองหลังของเรอัลมาดริดด้วยนะแต่ว่าตอนนั้นที่เจ้าตัวติดเชื้อเนี่ยเขาอยู่กับสโมสรบาเลนเซียนะครับแล้วก็การายเนี่ยต้องพักยาวตลอดฤดูกาลเพราะว่าได้รับบาดเจ็บจากเอ็นไขว้หน้าฉีกเมื่อช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ก่อนที่ต่อมาเนี่ยการายก็จะออกมาประกาศอีกว่าเฮ้ยเขาติดโควิดว่ะคือเจ็บไม่พอนะฮะยังติดโควิดอีกในวันที่ สิบห้า มีนาคมซึ่งล่าสุดเนี่ยนะครับปัจจุบันเนี่ยเขากลายเป็นแข้ง free agent แล้วก็มีข่าวกับลิเวอร์พูลว่าอาจจะสนใจหรือเปล่าแต่ว่าคล็อปก็ดับเทียมไปเรียบร้อยนะว่าน่าอาจจะไม่ได้เสริมใครอ่ะก็เป็นอีกหนึ่งเซนเตอร์แบ็กที่เราเลือกเข้ามาสู่ทีมนะครับแบ็กขวาครับมาร์คโดฮาร์ตี้จากท็อตแนมฮอสเปอร์ครับรายนี้นี่เพิ่งติดมันมาเลยครับย้ายจากวูฟแฮมตันนะครับไปอยู่กับท็อตแนมฮอสเปอร์แล้วก็ไปเข้าแคมป์รับใช้ชาติไอร์แลนด์แล้วก็สุดท้ายติดโควิดครับวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมานี่เองนะครับสมาคมฟุตบอลไอร์แลนด์เนี่ยออกแถลงยืนยันว่าแมตต์โดฮาร์ตี้มีการตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า เป็นบวกหลังจากลงเล่นครบ เก้าสิบ นาทีในศึกยูฟ่าเนชั่นลีกนะครับก็นั่นเท่ากับว่าตอนนี้นะครับโดฮาร์ตี้เนี่ยยังจะต้องรักษาตัวแล้วก็กักตัวให้ห่างจากคนอื่นๆอยู่แน่นอนครับว่าจะไม่มีชื่อลงเล่นช่วยสเปอร์ไปอีกหลายนะตอนนี้มูรินโญ่คงบ่นอุบแล้วล่ะครับไปกันต่อนะครับมิดฟิลด์นี่อันเดเอเรราจากปารีสแซงต์แชร์แมงครับทูเคิลนะครับออกมายืนยันเรื่องนี้ด้วยตัวเองใน วันที่ สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมาบอกว่าเอเรราเนี่ยมีผลตรวจเป็นบวก ซึ่งก็ต้องเข้ารับการกักตัว ปัจจุบันเนี่ยนะครับเอเรราก็หายจากอาการโควิด สิบเก้า เป็นที่เรียบร้อยครับแล้วก็เพิ่งลงเล่นในเกมที่ปารีสเจอกับแรนส์ไปช่วงก่อนที่จะพักเบรกทีมชาติ ผมว่าถ้าจับคู่กันผมว่าอาจน่าจะถือว่าดีนะก็ดีพอสมควรนั่นก็คือพอป็อกบาจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับป็อกบาเป็นอีกหนึ่งคนที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับแล้วก็ตอนที่ป็อกบาติดเนี่ยเป็นช่วงปลายเดือนสิงหาคม ซึ่งมันก็ทำให้เจ้าตัวเนี่ยต้องพักรักษาตัวทำให้พลาดโอกาสติดทีมชาติฝรั่งเศสไปแข่งขันเนชั่นลีกด้วยในตอนนั้นนะครับป็อกบาต้องเข้ารับการรักษาอยู่พักหนึ่งเลย แล้วก็สุดท้ายเนี่ยกลับมาช่วยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ในช่วงเดือนกันยายนเขาบอกว่าป็อกบาเนี่ยใช้โอกาสในการรักษาตัวประมาณสัก สอง สัปดาห์ก็ฟิตกลับมาเหมือนเดิมนะครับ playmaker นะครับยืนยากหน่อยแต่ว่าอาจจะต้องยืนแบบนี้เพราะว่าผมบอกเลยว่า สี่ ตัวบนนี้จะทำให้ทีมนี้กลายเป็นโคตรทีมนะครับ playmaker ที่เป็นกลางรุกเราเลือกให้เนย์มาร์เล่นตรงนี้ครับเนย์มาร์ครับก็เป็นอีกหนึ่งคนที่หนีไม่พ้นเชื้อโควิด สิบเก้า เช่นกันครับซึ่งสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงออกแถลงการยืนยันนะครับพร้อมกับเพื่อนร่วมทีมของเขาอย่างดิมาเรีย ปาเรเดสด้วย สาม คนนี้ติดโควิดเนื่องจากว่าทั้ง สาม คนเนี่ยไปพักผ่อนที่เกาะอีบิซ่าที่ประเทศสเปนด้วยกันมาเนย์มาร์ใช้เวลาไม่นานมากนะครับแล้วก็หายดีในช่วงราวๆสักเดือนกันยายนเนี่ยแหละคือห่างกันมาไม่เกิน สิบ วันน่ะเนย์มาร์ก็หายแล้วแล้วก็ตอนนี้นะครับเจ้าตัวก็สามารถกลับมาลงเล่นเรียบร้อยนะครับอีกหนึ่งคนที่อยู่กับปารีสแซงต์แชร์แมงครับปีกขวาอย่างคิลเลนเอ็มบัปเป้นะครับตอนนี้คงไม่สามารถเรียกว่าดาวรุ่งได้แล้วนะเพราะตอนนี้เขากลายเป็นโคตรกองหน้าของโลกไปแล้วนะครับเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่ติดเชื้อโควิดครับโดยสหพันธ์ฟุตบอลฝรั่งเศสออกแถลงการยืนยันในช่วงต้นเดือนกันยายนเช่นเดียวกันนะครับบอกว่าเอ็มบัปเป้เนี่ยถูกตรวจพบว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า ส่งผลให้เขาต้องออกจากแคมป์ทีมชาติฝรั่งเศสณเวลานั้นนะครับเพื่อไปเข้าสู่กระบวนการรักษาตัว แล้วก็เอ็มบัปเป้เนี่ยก็ใช้เวลาพักรักษาตัวอยู่ราวๆสัก สอง สัปดาห์กว่าๆจนสามารถกลับมาลงซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้ แล้วก็กลับไปลงสนามช่วยต้นสังกัดอย่างปารีสได้ด้วยนะครับแล้วตอนนี้ก็อยู่เล่นกันมายาวๆเอ็มบัปเป้ก็แข็งแรงดี อีกหนึ่งคนใช้เวลานานหน่อยครับในการกว่าจะหายจากอาการนะครับเร็วกว่าคนอื่นไหมเพราะว่าสมรรถภาพร่างกายของเขาเนี่ยใช้คำว่าต่อให้อายุเดินดำเนินไปเท่าไหร่ร่างกายเขาก็เหมือนอายุ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด อยู่ตลอดเวลาเขาคนนั้นก็คือคริสเตียโน Ronaldo จากยูเวนตุสครับคริสเตียโน Ronaldo นะครับถูกตรวจพบว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในช่วงที่เขาไปรับใช้ทีมชาติโปรตุเกสในวันที่ สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมา โดยมีข่าวยืนยันจากสหพันธ์ฟุตบอลโปรตุเกสนะครับว่าคริสเตียโนเนี่ยติดเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วก็ส่งผลให้วันต่อมาเนี่ยเชื่อไหมว่าพอ Ronaldo ติดเชื้อเนี่ยหุ้นของสโมสรยูเวนตุสเนี่ยร่วงเฉยเลยครับไม่รู้ไปเกี่ยวกันยังไงเหมือนกันนะฮะก็ต้องบอกว่า Ronaldo อาจจะใช้เวลามากกว่าคนอื่นนิดนึงตรงที่ในแง่ของความรู้สึกในช่วงนั้นที่ Ronaldo ติดเนี่ยมันเป็นช่วงที่ยูเวนตุสเนี่ยมีโปรแกรมที่จะลงแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยมีโปรแกรมนู้นโปรแกรมนี้ด้วยแล้วก็ต้องขาด Ronaldo ไปนานเกินกว่าที่ใครจะคิดไว้อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จริงๆแล้วแต่พอมาดูเนี่ยก็สองเกือบสามสัปดาห์ในการพักฟื้นล่าสุดก็แถลงยืนยันว่าเรียบร้อยตอนนี้ก็ลงเล่นชิลๆแล้วนะครับคนสุดท้ายนะครับกองหน้าตัวเป้านะครับผู้ชายคนนี้ ก็ไม่สามารถรอดพ้นจากโควิด สิบเก้า ได้ เขาคนนั้นก็คือสลาตันครับ The God ของเรานั่นเองนะครับ The God เองก็หนีไม่พ้นเรื่องราวของโควิด สิบเก้า ครับสลาตันเนี่ยครับถูกตรวจพบว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนทำให้เขาต้องกักตัวอยู่บ้าน และถึงแม้ว่าสลาตันจะท้าทายไวรัสโควิด สิบเก้า ว่าโควิดกล้ามากที่ท้าทายผมมันเป็นความคิดที่แย่มาก แต่กว่าสลาตันจะหายจากโควิดเนี่ยด้วยความที่อายุอานามแกเยอะก็ใช้เวลานานพอสมควรครับ สองถึงสาม สัปดาห์เลย โดยเจ้าตัวก็ออกมาโพสต์ยืนยันผ่านทวิตเตอร์นะครับบอกว่าเขาหายจากโควิด สิบเก้า เรียบร้อยพร้อมแฮชแท็กว่า fuck โควิด สิบเก้า นะครับแล้วก็ตัวสลาตันเองเนี่ยก็ออกโรงเตือนนะครับทุกๆคนว่าให้ระมัดระวังการใช้ชีวิตแล้วก็ระมัดระวังการติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพราะแม้แต่พระเจ้าอย่างเขาโควิด สิบเก้า ก็ยังเล่นงานได้เรายังมีนักเตะอีกหลายคนนะครับที่อยากจะหยิบเข้าทีมนะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยได้ผ่านเรื่องของโควิด สิบเก้า มาหรือบางคนเนี่ยก็ยังเพิ่งถูกตรวจพบด้วยซ้ำอย่างเช่นหลุยส์ซัวเรสนะครับอย่างเช่นโมเมดซาร่าหรือว่าก่อนหน้านี้ก็จะมีซาดิโอมาเน่แล้วก็อีกเยอะแยะมากมายนะครับต้องบอกว่าใช้คำว่าส่วนใหญ่นะครับจากการติดเชื้อของนักเตะหลายๆคนเรามักจะถูกตรวจพบว่าพวกเขาติดเชื้อมาจากโปรแกรมทีมชาติคำถามที่จะสะท้อนกลับไปยังคุณผู้ชมทุกคนนะครับยังคิดว่าโปรแกรมฟุตบอลทีมชาติตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์คือโปรแกรมอุ่นเครื่องมันยังจำเป็นอยู่ไหมที่ต้องให้เหล่านักฟุตบอลหลายคนบินข้ามน้ำข้ามทะเลไปมาแล้วเพิ่มความเสี่ยงในการติดเชื้อมันยังจำเป็นอยู่จริงๆไหมหรือจริงๆแล้วมันจำเป็นเพื่อที่ได้เตรียมทีมสู้ศึกในทัวร์นาเมนต์ต่างๆในฟุตบอลระดับชาติก็ลองคอมเมนต์เข้ามานะครับสำหรับแฟนๆเกมเองโคตรเป้ง XI นะจ๊ะเอาล่ะครับนี่คือทั้งหมดของเกมเองโคตรเป้ง XI ตอนโคตรทีมโควิด สิบเก้า นะครับเรากลับมาเจอกันได้ใหม่ครับกับเกมเองโคตรเป้ง XI และเกมเองละเลงข่าวทุกวันจันทร์พุธศุกร์เวลา ห้าโมงเย็นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้เกมเองเกมเองละเลงข่าวและขอบสนามด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ